มีโปรหลักสิบนะจ๊ะไปตามผิวหน้าใสหน้าฟูอะแต่งหน้าแล้วแบบติดเครื่องสำอางติดดี ตัวนี้นะคะทุกคนเป็น sleeping mask นะ sleeping mask รังนกนะคะทุกคนว่าจะลงคลิปไปแค่ไหนนะคะคอมเมนต์คือแตกๆคนมาคอมเมนต์เยอะมากเกี่ยวกับว่าใช้แล้วหน้าอิ่มหน้าฟูมากนะคะ ก็คือตัวนี้ครองใจใครหลาย ๆ คนนะคะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 39-40 บาทเท่านั้น 1 กล่องนะคะทุกคน อันนี้เราจะแปะพิกัดไว้ร้านถูกและดีสำหรับเจ้าซองตัวเนี้ยเอ้ยเจ้า sleeping mask เราจะทาก่อนนอนนะคะทุกคนเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นแบบเนี้ย ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เนื้อค่อนข้างเข้มข้นนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ผิวคนที่ใช้แบบถูกใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้แบบผิวแล้วอิ่มฟูไปเลย เพราะว่าเข้มข้นถึงใจเจ้มจนนะคะ อันเนี้ยไม่ต้องล้างออกเลย เราทาแบบบำรุงไปแบบนี้เลยทุกคนจะได้ความแบบความอิ่มฟูความผิวหน้าใสหน้าฟูอะแต่งหน้าแล้วแบบติดเครื่องสำอางติดดีฮิตฮิตอันเนี้ยเราใช้แบบหนึ่งซองเราจะใช้ได้ประมาณ2ครั้ง นะคะ บางคนก็ใช้ครั้งเดียวด้วยก็แล้วแต่ นี่แปะไว้ที่ตะกร้าเหลืองนะคะ ทุกคนไปสั่งซื้อกันได้นะ